สวัสดีค่ะมาพบกับขนม pop cute ค่ะ ตอนนี้หนูอยู่ที่บ่อพลอยเหล็กเพชรค่ะ เดี๋ยวหนูพาให้ทุกคนทำกิจกรรมก่อนนะคะ
เดี๋ยวทำกิจกรรมทำจิวเวลรี่รอก่อนก็ได้นะคะ อ่ะโอเคปะจะได้ไม่เสียเวลานะ
รวม
โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างว่าเราอยากได้แบบไหนนะ แต่ทุเรียนหมดไปแล้ว
จิวเวลรี่ว่า
อ๋อ
ทำ
ตัวนี้คือตัวอะไรคะ
อันนี้หยดน้ำ
เจล
ทำไมหนูมีสองอัน
ค่ะ ค่ะหนูเอาอันเดียวก็ได้
เป็นเรซินใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นเรซินค่ะ
โอเคเป็นเรซิน
อันนี้นี่ก็มีสองอัน
ใช่ เอาไว้คีบหนีบ
นี่ก็มีสองอัน
อุปกรณ์
ค่ะ
ในการทำเครื่องประดับของหนูไงคะ
อันนี้เรียงพลอยได้เลยนะ อันนี้จะให้คนละ6 เม็ดแต่สีดำแล้วแต่จะใส่
อ๋อ อันนี้เป็นนิลใช่ไหมคะ
นิลค่ะ
อันนี้สีแดง
สีแดงคือโกเมน
โกเมน
หนูได้หนูเรียงเลยค่ะ โอเค6 เม็ด เนี่ยค่ะหนูเรียงใส่นี้
ใช่ค่ะหนูเรียงใส่หนูจะจับเป็นรูปทรงแบบไหนหนูก็เรียงใส่ในนี้ ดู
ค่ะ
อย่าทำหกนะลูก
สีแดง
ใช่สีแดง
ต้องสัมกับ ดวงอาทิตย์
นิดนึง
เดี๋ยวขอทิชชู่ก่อน
ค่ะ
อันนี้ก็
อันนี้ก็ได้เลยหนูเปิด
เราต้องตกแต่งน้ำมันก่อนนะคะ
อันนี้ของคุณแม่ค่ะ
เอาของคุณแม่เนาะ
เล็กค่ะหยดน้ำเล็ก
อ่ะแต่ของคุณแม่
เล็กจัง
เล็กของคุณ
ของแม่จิ๋ว
แม่หยดน้ำเล็ก
ส่วนอันเนี้ย
แล้วอีกอันนึงอันนี้
ตกแต่งได้เลยค่ะกับสติกเกอร์ได้เลย
ขออันนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่ไงของหนู
อ๋อของหนูลูก
เอาไม่เห็น
อันนี้ของมามี
นี่ไง
อุ้ย
หนูคีบอีกด้านหนึ่งสิคะ โอเคไม่เป็นไรเออ
หยิบเอาก็ได้สะดวก
อืม อ่ะหยิบอีก
เราไม่ทำละ
ทำแต่มามีทำ
สีดำเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม
เท่าไหร่ก็ได้ ลองดูนะ
หนูชอบสีแดง
อ่ะหนูชอบสีแดง
ใส่ได้เลยค่ะ
อืม อ่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือสามารถใส่ได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
อันเนี้ย
ใส่แบบน้อง
ใส่แบบ
อ๋อ
อันนี้ได้ค่ะ แต่ว่า glitter เราต้องใส่ทีหลังนะคะ
ประดับได้
ค่ะ glitter
แค่
โอเค
ใส่ทีหลังชั้น
ผงนี้ได้
ได้ค่ะ
สุดท้าย
พวกเนี้ย
ใส่ที่หลังค่ะ หนูก็ประดับ
พวกนี้ใส่ได้ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเราใส่ทีหลังนะคะ
มาสีหลังจะปลิวค่ะ
<laughs> ใช่ เพราะว่าอันนี้เราต้องอบสองรอบค่ะ
อือฮึอันนี้มี
หนูใส่ได้แล้วเนี่ย
<laughs> ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้ใส่ได้เลย
อันนี้เป็นโกเมนนะคะ
โอเค
มีใส่โกเมนก่อน
ไม่มี
ในของป๊าป๊า หยิบมาแล้วยังใช้ที่คีบต่อ <laughs> มันก็กระโดดหนีหมดสรุป
มีรูปอะไรบ้าง
ไม่รู้
ทำอย่างนี้ทำเป็นรูปดอกไม้ ไหนมาดูของหนูสิ
ของหนูใครจะทำเป็นรูปอะไรเอ่ย
เอาเป็น ไม่รู้
อันนี้ที่นี่กับบีก็เตรียมพร้อมไม่รู้จะมีมาเยอะไหม
แล้วแต่เลยค่ะ
ให้ป๊าป๊าอันนึง
ชุดน้อยเพราะว่า
มาบายหยิบเอง
ถ้าขายก็จะได้วิ่งเอาตรงนี้ นี่แหละเนาะ
เอ้ย
แล้วน้องฝรั่งมาแก่ก็พอแล้วเนาะ
คุณพ่อใส่ glitter ได้เลยนะคะ
เราต้องพยายามให้พอ ถ้ามาวันที่ 1
อะไร
ของป้าใส่ glitter ได้เลย
ใส่ glitter ได้เลยค่ะ
แต่ว่าเรา
ตกแต่งไม่เหมือนค่ะ ไม่เหมือนกันนะคะ <laughs> อันเนี้ยใส่
อ่าฮะ
glitter ได้เลย
ได้
เอา
ตามความคิดสร้างสรรค์เลยอยากชอบแบบไหนก็ใส่เลยค่ะ แต่ว่าระวังมันปลิวนิดนึงนะ
ค่ะ แต่อันนี้เราต้องใส่
สีอะไรดี
glitter ทีหลัง
แล้วของหนู
มันก็
เป็นไงบ้างลูก
ของครูก็ประมาณ
โขดาว
ขอดาวใส่ดาวนิดนึง
ดาวนี้มีแล้ว
อือหือ
เอาพระจันทร์มั่ง
อืม เขี่ยไว้ตรงกลางได้เลยลูก สามารถเขี่ยเข้ามาลากมาได้นิดนึง นั่นแหละ เก่งมาก โอเค พอใจหรือยัง เนี่ยพอใจหรือยัง มีพื้นที่ใส่อีกไหมดูก่อนนะ
ยัง
เอา เลือกเอาหนูจะใส่อะไร อะไรคะ ดาวเหรอ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วมาอบรอบนึงก่อนเลยค่ะ
เอาไปอบก่อนนะ
อบเลยนะ
นี่ค่ะ glitter ค่อยๆวาง
หนูเอาสีไหนลูกเลือกเลย
ตัวนี้คือ glitter ลูก
อันไหน
หนูอยากได้สีไหนคะ นี่คือ glitter เลือกเลย
สีชมพู
สี ทีละนิดก่อน ค่อยๆเท เอามือป้องนิดนึง ลมพัด ป้องฝั่งนี้
เทได้เหรอ
ได้ เทเลย
ว้าว
อันนี้เอาไปให้พี่เขาลูก
เปลี่ยนชุดใหญ่อ่ะต้องบอกให้มันไปอาบน้
บอกพี่เขาเลยลูกทีนี้
พี่คะ
เปลี่ยนชุดเฉยๆเปลี่ยน
อ่า
พี่คะเสร็จ
หยิบไปเลย
จริง
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ นะคะ
ป๊าป๊าโชว์ของป๊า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 โชว์ของป๊าป๊าสิ
ง่าย
อันนี้ของป๊าป๊า
ของป๊าป๊านะขอดูซิโอ้โห
ของป๊าป๊าจะหนูออกแบบ
ก็สวยนะเนี่ยทำโทนสีเดียวกัน
ว่า
อันนี้ของใครคะขนมดูซิ
ของคุณแม่ค่ะ
อู้
น่ารัก
ของหนูยังทำไม่เสร็จ
ไง เสร็จแล้ว
เป็นสร้อยนะของหมามีเป็นสร้อย เป็นสร้อยมิจี้
สร้อย ทำไมตรงนี้เหมือน ทำไมตรงนี้มันเหมือน อะไรนะที่แบบบีน่ะบีน่ะบีน
ดอกไม้ ถั่ว
ใช่เหมือนถั่วเลยตรงกลางอะ
อ่าฮะ
อันนี้ของน้องค่ะ
ฮัลโหล
ของน้อง โอ้โหดูไม่ออกเลย
อันนี้ก็ดูไม่ออก
ไหนหนูโชว์สิหนูโชว์ให้มามีดูหน่อยสิ นี่ของขนมนะคะมีความอลังการมากใหญ่เท่าหน้าเลย ใหญ่กว่าฟันอีกนะคะเนี่ย อืม
แล้วก็ดูของแม่ไม่มีสีแต่ตรงกลาง
ลูกค้าที่เข้าไปขุดพลอย
เหมือนถั่ ว
อยู่กันอะไรมั่งคะน้องกับพ่อ
ดำเลยค่ะ
คุณน้อง อ๋อน้องกับพ่อสองคนใช่จ้ะ
ครับ
อ่ะไปเลยป่ะ
ตอนนี้เราจะกำลังจะขุดพลอยแล้วนะคะ
โอเคไปเลย
ข้างหลังนี่
ไปทางไหน
ทางนี้
ผ่านไหมครับ
ทางไว้ตรง
รับถุงมือก่อนนะครับ
รับอุปกรณ์
โอเค
ถุงมือ
อุ๊ย
เอา คุณพ่อครับ
โอเคครับ
ทีนี้ครับเราก็เข้าไปในบ่อเลยครับ กระบะตรงนี้ก็คือกระบะเราที่หาพลอยนะครับ
ครับ
หลังจากที่เราขุดดินมันขึ้นมาจากบ่อแล้วก็เรามาเทใส่กระบะแล้วก็เปิดน้ำล้าง ถ้ามันมีพลอยในกระป๋องของน้องขุดมาจากบ่ออาจจะเห็นแหวววาวขึ้นมาเลยครับ
อืม
อยู่4 เมตรเกือบถึง5 เมตรเลยครับ
อู
บ่อนี้
ตายแล้ว
ตายแล้ว
อืม
<laughs>
<laughs>
แล้วก็ค่อยๆลงเลย
แต่ว่า แต่ว่าหนูลงบ่อไม่ลึกไงลูกนี่บ่อนี้
ลงมานี้
แต่หนูกลัวมันก็ดูสูงอยู่
นะเดี๋ยวป้าลงไปก่อนแล้วหนูก็ค่อยๆลง
ไม่สูงมาก
น้อง
ตาม
น้องต้อง รอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่จะขุดให้ดูกันนะครับว่าเขาจะหาพลอยยังไงบ้างครับ
อ่า ได้เลยค่ะ
ชิป ไปดูวิธี
ก็ต้องเตาะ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 เจาะเจาะเจาะ
นั่นแหละ เจาะเลยครับเจาะด้านข้างออกมาครับ
โอเคค่ะ
ป๊าป๊าหนูกลัวความลึก
เนี่ยไม่
แหมพี่เล่นสไลเดอร์สูงๆนี่ไม่กลัว
ลุง
ไม่ลึกเลย
ดูดน้ำ สูบน้ำออก
อันนี้คือถอดรองเท้าลงไปได้เลยใช่ไหมครับ
ครับได้เลย
ยังค่ะเดี๋ยวพี่เขาสาธิตก่อนนะ
รู้
เดี๋ยว ผมพูดให้ดูหนึ่งถังก่อนครับ พอผมขุดเสร็จแล้วผมจะปีนขึ้นไปแล้วให้พี่กับน้องลงมาครับ
โอเคครับ
ถ้าเราจะอยู่ทั้งสามคนก็อาจจะเต็มบ่อครับ เนี่ยแล้วก็ขุดแบบนี้นะพี่ หรือว่าอยากขุดตรงพื้นก็ขุดได้ครับ แล้วแต่ครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ลูกค้ากินเนี่ยขุดลงมาแล้วก็โกยไม่หมดครับ
อ๋อ
ถ้าเราไม่อยากโกยของเขาก็เราขุดออกมาใหม่ก็ได้ครับ
ขุดใหม่ ได้ค่ะแล้วนี้มีจำนวนไหมคะว่าต้องขุดกี่ถังคะ
ห้าถัง
ก็ ผมขุดช่วยหนึ่งถังครับ แล้วก็ให้พี่กับน้องขุดประมาณ4ถังนะครับ
อ๋อ โอเค
โอเคนึกว่าที่ไทยแลนด์
ทั้งหมดห้าถังใช่ไหม
ใช่
โอเค
หนูขุดไม่ไหวไหวไหมคะ
ไหวไหมหนูไหวไหม
สี่ถังด้วยกัน
โอเคหนูขุดไหวไหม
<laughs>
ไม่รู้
ต้องลองใช่ไหม
ใช่ใครจะไปรู้แล้ว
อื
<laughs>
ม
ถ้าเวลาเสร็จแล้วเขาจะเอาถังขึ้นมาเหรอ
ใช
ค่ะ
่ นี่เราก็ขุดอีกสี่ถัง
แค่สี่ถังเหรอ
ใช่
ทำไมที่เขาแล้วให้ทำห้าถังอ่ะ
ก็นี่ไงรวม 4 บวก 1นะครับ
อ๋อเหรอ อันนี้เสร็จไปแล้วก็เหลือสี่
ใช่
ค่ะหนูขุดไหวไหมคะสี่ถัง
หนูขุดไหวไหม
Oh my god
เนี่ย
<laughs>
ถ้าน้องขุดไม่ไว้ก็โกยตรงที่ลูกค้าเขาขุดไว้ก็ได้ครับ
ได้ได้อยู่ค่ะ
ป๊าป๊าไปก่อนให้ป๊าป๊าไปก่อน
บางทีมันอาจจะมีพลอยกับมีนะครับ
แล้วป๊าป๊ารับหนู
อือฮึได้เลย
โอเค
ครับเชิญเลยครับ
โอ้ my god กระโดดลงไปได้ไหมเนี่ย
เอาป๊าถือกล้องลงไปด้วยนะ
กระโดดลงไปได้ไหมเนี่ย
ยุด
ไม่
อืม
ถ่ายก่อนยุดถ่ายลง
ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ไปก่อน
กระโดดปี
กระโดดลงไปไม่ได้เลยค่ะขาหักเลยค่ะ
ตาย
ขาหักเลยค่ะ
ตาย <laughs> ตายไปสวรรค์บินอยู่บินรอบๆ
มันลึกนะคะ จ้ะ มันเจ็บเลยค่ะ ค่ะ
จับเหล็กแน่นๆจับเหล็กด้านหน้าลูก
นี่เราจับคันไว้นะครับเนาะ
จับตรงนี้นะคะจับ
อ่า
ถ้าเราจับนี่อาจจะลื่นลงมาได้
ตรงนี้ค่ะเอามือจับนี่เลยค่ะ ค่ะแล้วก็ค่อยๆหย่อนลงไปค่ะ
อืมนั่นแหละเก่ง
ค่ะไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเก่งค่ะนั่นแหละค่ะ
โอเคยัง
อ่ะเริ่มขุดเลย
อ่ะลองดูก่อนนะ
รองเท้าด้วยนะคะมันคมนะคะ
อ่ะทำดูซิอ่ะ
บนค่ะ นี่คือไม้
คืออะไรเฮ็ด
เห็ดนะเห็ดมัชรูมครับ
อ้าวเหรอ
ไม่ต้องลองนะคะ
อ่ะค่อยๆทำนะ ขาตั้งกล้องก่อน
หาบาขูดไว้ แป๊บนึงนะเหนื่อย
โอ้ยได้เต็มถังเลยนะเหนือเหรอ
ไหวไหมคะสี่ถังไหวไหมคะ
เอาตรงที่ป๊าป๊าขุดอ่ะลูก
ป๊ามันโดนหนู
โดนเปื้อนไม่เป็นไรลูกไปอาบน้ำทีเดียว ข้ามเลยลูก ได้
ถังสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
ถังสุดท้ายแล้ว
ได้เดี๋ยวเราไปล้าง ไปฉีดน้ำหาพลอยกัน
อืม
ครับ จานเลยนะครับ
หนูเจอแล้วยังลูก
เจอไหมคะ
หนูลองเคี้ยวดูสิ
<laughs>
เป็นเศษพลอย
อืม ไหนโชว์ให้หมามีดูสิ อ๋อ พอเจอแล้วลูก
เศษอีกแล
นู่นเส้ร็จอีกแล้ว
ว โอ้
นิน
นี่
เนี่ย
คะ
ได้3 ชิ้นแล้ว
ไหนโชว์ใส่กล้องสิ นี่นะคะพูดนี่นะคะผู้ชม
นี่ค่ะ
นี่คืออะไรคะ
ใส่วางไว้นี่ลูก
อ่า นี่น้อง
นู่นอีกแล้วนะครับ
โอ้
อู้สีดำอีกแล้
โอ
นี่
้ว
นั่นแหละ
หนูบอกสิคะหนูคุยกับกล้องหน่อยลูก
หนูเจออีกแล้วค่ะ
มันเจออีกแล้วค่ะ
<laughs>
คะ
นี่คือเพชรที่เราหยิบได้แค่นี้ค่ะ แค่เป็นสีดำๆ
เขาเรียกว่านิน
มีกี่ชิ้นนับให้เพื่อนๆดูได้กี่ชิ้น
10
นับวนไปวนมา
ได้ 10
เฮ้ย ดีใจไหมคะ
ดีใจ
อ๋อนี่เป็นโซนขายจิวเวลรี่ใช่ไหมคะ ว้าว
เนี่ยเวลาขุดได้ใช่ไหมลูกเขาก็จะเอามา ตัดแต่งให้มันสวยเอามาใส่เป็นแหวนเป็นอะไรได้
มีสีชมพูด้วย
ไหนอ๋อ
อ๋อมีหลายแบบมากเลย
มีสีผสมสีด้วย มาดู มาดูสีม่วง
ใช่เนี่ยเวลาเขาขุดเจอได้แท่งใหญ่มากเลย เนี่ย
นี่อันนี้นี่
มาหนูอยากหาที่มันเป็นแก้วแบบนั้นน่ะแก้วที่เห็นมันเป็นขวดนั้นน่ะ มาดูโอ้
ใช
โห่ โอ้โห ปลาดูสีเขียว
นี่ได้แล้ว
มาแล้วค่ะ
อยากได้สีชมพูอ่ะทาสี
อันนี้จะเป็นพลอยประจำวันเกิด
อ่ะ
ทาสีได้ยากว่ะ
ของหนูวันอะไร ใช่ไหมคะ
หนูเกิดวันอะไรคะ
ดูสิใช่ป่ะ ดูข้างหลัง
ทำไม
หนูเกิดวันอะไรคะ
ใช่ไหม ชื่อพลอยอะไร
ไม่รู้
ไหนไหนดูสิ
ใช่วันอังคารไหมคะ
วันนะคะของป๊าป๊า
เอ
อ๋อของวันอังคา
ค่
า
ร
ะ
ของหนู
ของหนูวัน
พฤหัส
พฤหัสอันนี้ของหน
เอา
ู
อยากได้สีชมพูอ่ะ
โอ้โห
แล้วก็นี่ค่ะที่
ชมพูเหรอ
ขุดมาเมื่อกี้
อ๋ออันนี้ที่ขุดมาได
อยากได้สีชมพู
้ อันนี้ที่ขนมขุดมาได้นะคะจะเป็นนินดำนะพี่เนาะเป็นนินเป็นนิน
อ่ะ อยากได้สีชมพ
อ่าฮะ
อ่ะสูลับกัน
อ่า
สลับกันก็ได้
ก็ได้
ไม่งั้นหนูก็เอาหมดเลย คุณพ่อไม่ต้องเอา
คุณพ่อไม่ต้องเอา อันนี้เป็นจำหน่ายใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายดูสีฟ้า
อันนี้ก็คือเดี๋ยวรอพี่เข้ามาใช่ไหมคะพอดี
เออ
จะดูใช่ไหมคะได้เดี๋ยวเรียกเขาให้
ใช่พอดีอยาก ได้ค่ะ ไม่ได้จ้าพี่ต่างหูมีใช่ไหมคะ
ต่างหูเหรอคะต่างหูก็
แก้วหนู มีแก้วหมามีแก้วป๊าป๊า
ถือดีๆ โอเค อืม
อร่อย ป๊าไม่กินขนมอ่ะโอริโอ
โอริโอทำไมจิ๋วจังเลย
วันนี้ขอถ่ายรูปน้ำหน่อยนะคะ สีสวยมาก ขนมหลุดต้องหนึ่งสิลูก
ถ้าใครสนใจขุดพลอยติดต่อหน้าที่เพจตรงนี้นะคะ มาอีกแล้ว
นั่นแหละ
ชื่อร่อนแร่
อร่อยไหม
กินอะไรกันลูก
ฟัง
ลองกอง พี่ขนมกินเป็นไหม
กินแล้ว
รสชาติเป็นไงบ้างลูก
หวานอยู่
หวานแล้วหนูชอบไหมอ่ะ
ค่ะ
อ๋อชอบ
อยากมาอ้อน อ้อนเหรอ
อ้อนเหรอ หนูอุ้มไหวไหม
โอ้โหใหญ่ขนาดเนี้ย ร้านเพิ่ง4 เดือนเองนะ
อืม โอ้ลองกองเก็บผลไม้กัน
อยากจะเช็ดมือ มัน
เช็ดมือ
ในเช็ดมือกระดาษอยู่ตรงโต๊ะ
เหนียว
อ่ะเดี๋ยวค่อยเช็ดค่ะลูก
ไม่อยากเอาผ้า ทิชชู่เปียก
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปเช็ดบนรถก็ได้ลูก อืมต้นมังคุด
จ้า
ต้นมัง
แต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยดี
ป๊าป๊า
ต้นไม่ค่อยดก
เอาทิชชู่เปียกให้หน่อย
อันนี้ต้นลองกองค่ะ
ทิชชู่เปียก
กำลังออกลูกยังไม่สุกเลย
ก็มีช่องนะ
มี มด
หนูช่องชื่อช่องอะไรคะ
บ่อพลอยเหล็กเพชร
อ๋อบ่อพลอยเหล็กเพชรอ๋อ
เป็นช่องทำอาหารให้ดูค่ะ
แล้วคะใครเป็นคนทำคะ หนูไหม กอบัวไหม
นี่อยู่คลิปน้องที่มีหนูค่ะ
อ๋อแล้วหนูทำอะไรลูกทำกับข้าวอะไรคะ
ทำ จำไม่ได้
จำไม่ได้ละ
เอาไปกินไหมเดี๋ยวไปนี่ใส่ถุงให้
อื
ธรรมชาติก็จะมีมดหน่อยเพราะไม่ได้พ่นยาไม่ได้อะไร
ม ค่ะ <laughs> โอเคปะงั้นกลับบ้านกันดีกว่านะ
บ๊ายบายเจอกันนะ
อืม
ไม่ไปดูแมวก่อนเหรอ อีกแล้ว
แมวหนูชื่ออะไรลูก
ลาเต้ค่ะ
ลาเต้ลาเต้กับพี่ร่อนทอง
เลนลาเต้กับลาโต้เขามีชุดด้วยนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้เขากำลังถือชุดอยู่
<laughs>
เดี๋ยวพาไปดูค่ะ